ทางลัดที่จะทำให้คุณดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการได้มาอย่างรวดเร็วนั่นก็คือการสำนึกรู้คุณค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ครูทัชชี่ได้จัดทำขึ้นมาเพื่อให้คุณนั้นได้สำนึกรู้คุณในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วและในสิ่งที่คุณต้องการที่จะมีในอนาคตสำนึกรู้คุณนั่นก็คือคำว่าขอบคุณคำขอบคุณเป็นตัวแทนของการได้รับสิ่งสิ่งนั้นมาแล้วเมื่อเราได้รับเราจึงขอบคุณในระหว่างที่คุณฟังให้คุณจินตนาการเห็นภาพสิ่งที่คุณต้องการขอบคุณกี่ภาพก็ได้นะคะแล้วให้พูดคำว่าขอบคุณโดยจะพูดตามในใจหรือพูดออกเสียงก็ได้นะคะเอาตามที่สะดวกได้เลยขอให้ทุกท่านที่ได้ฟังคลื่นเสียงนี้ประสบพบเจอแต่ความโชคดีร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมในทุกด้านของชีวิตดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ท่านปรารถนาและต้องการให้ปรากฏอยู่ตรงหน้าแบบง่ายๆสบายๆกันทุกท่านนะคะเมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ ขอบคุณ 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 ขอบคุณ